มในคู่ที่สองกันต่อนะครับ Uthai Traill FC ครับ พบกับชลบุรี เอฟ ซี บี ก็มีสามทีมครับแต่ว่ามีทีมจากไทยทั้งหมด เกมเริ่มแล้วนะครับ เปิดฉากมาครับ หมายเลขสามสิบสามนะครับ เลือกเปิดมาโอ้โหเปิดแรงแล้วลึกมา บอลตกหลังประตูไปครับ คุมย้อนมา ยิงชาร์จเอาไปเสียบอลแล้วครับแล้วเบียดกันอยู่ เสียงนกหวีดมาครับ องกลางครับ โอ้จังหวะไปพลาดเองด้วยนะครับ แล้วไปเบียดจากข้างหลังครับผู้ตัดสิน ดูฟรีคิกครับ ขวาตรงนี้ ยัดไปติดกำแพง แล้วหยอดเข้ามาเอาโหม่งเลยโอ้โห หนึ่งศูนย์ครับขึ้นนำแล้วครับทางด้านของ Uthai Traill FC ครับภาพช้าเลยครับ จากฟรีคิกที่ดูเหมือนจะไม่ดีแล้วนะครับ เนี่ยจังหวะยิงไปติดกำแพงก่อน แล้วพอเปิดย้อยกลับเข้ามาใหม่นี่ก็โหสอดขึ้นมาโหม่งชลบุรีก็เข้าไปยืนกดดันกันเพียบเลยครับ นี่ครับ ทางด้านของวิชยกรยิงอัดมาฉลับกำแพงแล้วบัวศิลป์เป่านกหวีดจบเกมแล้วครับ เป็นทางฝั่งของ Uthai Traill FC ครับที่เอาชนะชลบุรี เอฟ ซี ไปได้ครับ